สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม สำหรับ FC ทุกคนนะครับ ที่ติดตามชมช่องผมนะครับเนาะ มื้อนี้มีคลิปเด็ดๆ นะครับ มื้อนี้มีคลิปหมู่พวกมาเล่นนำครับผม มื้อนี้มาเล่นอยู่ท่งนานะ ผู้ใดมาก็มาได้อครับเด้อ ผู้ใดผ่านมานะครับ แวะมาก็สิปักหมุดไว้ให้เด้อครับ มาเที่ยวกันได้นะครับ บรรยากาศหน้าหนาวๆ นะครับผมนะฮะ กางเต็นท์นอนได้ครับผม ยินดีต้อนรับครับผม ต้อนรับทุกคนนะครับผม FC ทุกคนนะครับผมเนาะ แล้วก็ต้อนรับพี่น้องทางไกลทุกคนนะครับผม เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งเพิ่นฆ่าไก่คั่วไก่นะครับ บ้านนอกเฮาใช้ชีวิตกินแบบง่ายๆ อยู่ส่ำนี้เนาะครับผมเนาะ เอา พากันมาแต่ทางไกลนะครับผม นี่ก็ เอ้า มาจังได๋อีกนี่ พระเอกนี่เนี่ย
ครับ ผู้เอาไทบ้านอินดี้
โอ้ โว้ย ว่าน่ะ เบิ่งเนี่ย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเขาเจ้าฆ่าไก่นะครับผม นี่มานำโดยทีมงานนะครับผม เสี่ยคิง กาฬสินธุ์ ว่า อันนี้ยังก็ครับนี่ อันนี้ยังก็นี่
แม่พญา
โบแม่พญา อันนั้นน่ะเป็นจั่งใดก่อน นั่นเป็นหยังก่อ ก็ตอนมาเกิดหยังขึ้นก่อ
นักรบ นักรบ
แต่เบิ่งแผลกันน่ะ โอ้ ตอนพากันเดินทางมา พากันรถล้มนะครับผมเนาะ มาด้วยความลำบากนะครับผม นะครับผม อันนี้ก็
มากันดาร
อันดีนะบ่ได้ซ้อนกันนะครับผม ก็แต่ก็สิมีแผลอยู่เด้นี่ <laughs> นะครับผม โอ้ย เอ้า นี่มื้อนี้ก็ม่วนๆ ครับผม มื้อนี้บรรยากาศเป็นใจพร้อม มื้อนี้บ่มีฮอดแดดมื้อนี้แหม โอ้ อ่องตองอยู่ โอ้ย บ่แม่น
เอา เอาของไหน เอาของไหน
เอ้ย มันก็เบิ่งเขาเจ้ามาขายอิหยังอีกเนี่ย เอา
30 เอา
จักบาทนี่
30
ยัดใส่คักๆ เอา นี่มันมาขายกล้วยเลย มันมาขายกล้วย เออ เอาครับผม มาที่นี่กินกล้วย เฮ้ย มาอีกแล้ว บ่ได้ไปอยู่นี่ เอา อันนี้เราก็ปลูกผักขายเด้อครับ นี่เราไปขายใส่กระซื้อเราเนี่ย นี่เบิ่งเนี่ย เราขายผักขายเนี่ย เราขายหลายอย่าง อันนี้กล้วยหอม เออ อันนี้หอมจริงนี่ สุกบ่เนี่ย สุกบ่ สุกจิ เอาสิ จักบาทก่อน
สาม
เออ เดี๋ยวพาไปเบิ่งไก่แล้วครับ เบิ่ง
ฝากกล้วยก็ยัง 30 ปี
เนี่ย มันว่าอีกละ เอามา เอามา เพิ่นก็สิ <coughs> ใส่ไก่อะ บาทละบ่
บ่เฮ็ดดอก
โอ้
บ่ต้องมาเฮ็ดดอกมึงอะ
บ่เฮ็ด บ่เฮ็ดอยู่แล้ว เออ เออ
คนหลาย คนหลาย
เด้ เอาพอดีสิฝากเขาเจ้ากลับบ้าน
เอาเขียวอีกว่าสิไปมาให้
พอละ
เดี๋ยวบ่ทันสิไปส่งกัน
โอ้ เออ ไปเอา
เอาเขียวเนาะ
เออ เออ เดี๋ยว อันนี้มึงเอาไปส่งเลย
อันนี้ไปส่งข้างนอก
เอาจะไป
คือเสี่ยวนี่ก่อนบ่
บ่ เพิ่นเอาแล้วนั่นดิ นี่กันขาดเหล้าบ่ได้ ได้ไปงานใดนี่คนดังเด้อ สิบอกให้พี่น้องเอา เบิ่งเนี่ยพุ้นน่ะ โอ้ ถอนขนไก่ก็ได้ เบิ่งเนี่ย มันบ่ธรรมดาเด้ พระเอกข่อยนี่ เบิ่งเนี่ย มันผู้บ่าวไทบ้านอินดี้นี่ โอ้ เบิ่งเนี่ย เบิ่งสเต็ปการดกขนไก่ สุดยอดทีเดียวอะ เออ โต เออ ครับผม นี่เบิ่งเนี่ย เบิ่งเนี่ย นี่ เอา ผู้ว่าได้กินย้อนเหล้านะ ไปใส่มาใส่ก็ได้ เบิ่งเนี่ย แล้วดกขนไก่เหมือนพี่น้องเอ้ย มา มาเด้อ มาเด้อ บัดนี้ FC ผู้ใดอยากสิมาหาลาว แล้วก็ยินดีต้อนรับครับผม เออ ฆ่าไก่ให้กินคือเก่าหั่นล่ะ เออ เอานำโน้นี่ คนดังขาดเล่าบ่ได้คนดังไง ครับผม นี่นะเป็น อยู่ไฮอยู่หน้าหนาหนาวขาไกลเนาะครับผมเนาะโอ้หมู่พวกมาเล่น FC ผู้ใดมาก็ต้อนรับเนาะครับผมเนาะ มามามา ครับผมมามวนๆน้ำกันนะครับผมอันนี้ก็มาจากกาฬสินธุ์นะครับผมหมู่โอ้ อันนี้อยู่ทงอยู่ทาอยู่ไฮอยู่หน้าเด้อบรรยากาศมันถึงสิหกเนี่ยจักหน่อยพี่น้อง นี่นะ เอาใส่เบิ่งเราถอนขนไก่
ใส่ก็ใส่ผู้เอาไทบ้าน
โอ้นี่แหละมันสุดยอดแล้ว
อืม
นี่ครับผม
ไทบ้าน
เป็นไงเขาใส่คักบ่แม่นบ่
ใส่คักใส่แน่อวด
มาก็เฮ็ดใส่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่โลดเนาะ บ่เกรงใจกูจักบาทเนาะแม่นบ่
โอ้ ใส่ก็ใส่คักใส่แน่บ่ฮอดก็ใส่โลด
อืม
ดกฮอดขนไก่
อืมเห็นบ่บัดโอ้เอาคนดังกูมาดูคนไก่แม่นบ่
โอ้คนดังมาดกขนไก่
โอ้บาดเด้อว่าทีนี้ โอ้ โอ้
โอ้คนดังมาดกขนไก่วันนี้แหม โอ้
หูหอดใจดังฮอดหันแม่นบ่
ฮู้จักฮอดไสก็ดังฮอดหันละ
โอ้แก๊สบ่พอบ่
โอ้ยเก็บ จอยปิดบ่จอย
ปิดไว้
บ่บักคิงมันปิด ครับผมพาไปเบิ่งบรรยากาศข้างนอกเนาะพี่น้องเนาะเอาบัด
เอาไปเบิ่งบรรยากาศข้างนอกครับโอ้ เยี่ยมซุ่มกันไป
บรรยากาศ ประมาณนี้เนาะครับผมเนาะ อ๋อแล้วแล้วว่ะที่นี่สุดยอดเลยว่ะ แล้วพอดี ยกใส่หนาจักบาทกันนะ เอ้ยเอา ทำนั่นละ เอาไปใส่ต้มไก่บ่ เก็บไปหยัง ใส่ต้มไก่บ่
ต้มไก่ ต้มไก่
ใส่ต้มไก่
ครับ
ใบบักขาม
ต้มไก่ ต้มไก่เด้อครับ พี่น้อง โอ้ย มื้อนี้พี่น้องมาทางไกลครับ บ่ได้หาเสียงเด้อ
แน่ๆ
ไหนว่าไหนก็ซ่าง ทีมงานครับ ทีมงาน ทีมงานมา โอ้ยเบิ่งเอา
อ๋อ นี่ล่ะ
เบิ่งเอา
โอเค แล้วต้มไก่ใส่ใบบักขามสู่กินบัดพี่น้องเนี่ย เอาใส่หม้อพี่น้อง ลืมเก็บภาพตอนเอาใส่หม้อให้เบิ่ง อันนี้ก็ โอ้ เบิ่งนี่ พดเดือดๆ จนสิได้กิน นี่ ใส่ใบบักขามนี่พี่น้อง ผู้ใดบ่เคยกินเด้อ เบิ่งเด้อ เบิ่งเอา เบิ่งเอา ต้มไก่ใส่ใบบักขาม เบิ่งแน่เพิ่นน่ะ เออ ไก่ใส่ใบบักขาม กุ๊กจากกาฬสินธุ์มาเฮ็ดให้กิน โอ้ เป็นตาแซ่บคักพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวรสชาติจั่งใดสิให้เบิ่งคลิปหน้า